ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแจกโปร FiveM นะครับผม โอเคงั้นผมฉีดโปรแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเมื่อหลังฉีดโปรนะครับ เมนูจะขึ้นนะครับ ให้กด F4 นะครับ เพื่อใช้งานนะครับ อันนี้ผมจะเปิดอมตะนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเมนูล็อกเป้านะครับ แล้วก็พวกไอ้ฟังก์ชันปืนแบบว่ากระสุนไม่หมดนะครับ กับ damage ปืน แล้วก็อันนี้เพื่อจะเสกปืนนะครับ คืออันนี้ผมก็จะพยายามเสกให้ได้นะ เพราะว่าบางอันนี้มันเซิร์ฟมันกันนะครับ เสกได้เฉพาะบางปืนเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกมีดพวกหมัดนี่เสกได้ครับ โอเคหลังจากนี้ผมก็จะยิงพวกมันเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ นัดเดียวตายนะครับ ก็อันนี้ผมก็จะเสกเป็นระเบิดขวดนะครับ เผาแม่งทิ้งเลยนะครับ